มีน้องท่านหนึ่งถามว่าขอเรื่องเกี่ยวกับ คำพูดเวลาไลฟ์นะคะ แล้วก็ หรือราคาของอะไรพวกนี้มีผลไหมคะ ทุกวันนี้ไลฟ์คนดูน้อยลงเยอะเลย เกี่ยวกับการโดนรีวิว1ดาวไหมคะ มีวิธีแก้ไหมได้เลยนะคะ เอาจริงๆแล้วค่ะ การรีวิวก็มีส่วนสำคัญนะคะ แต่ว่า เราสามารถที่จะดึงคนดูเข้ามาได้เสมอๆด้วยวิธีและหลักการของเจ้าแม่ไอทีที่เคยบอกไปนะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปค่ะ ไปฟังกันค่ะ เอาจริงๆแล้วนะคะ ถ้าวันนี้เราอยากจะให้คนเข้ามาในไลฟ์สดเราเยอะๆนะ เจ้าแม่ไอทีทำเสมอเลยคือตอนก่อนขึ้นไลฟ์นะคะ เราก็จะมีคำพาดหัวให้คนอยากกด 2 เลือกหมวดหมู่ให้ตรงกับที่เราจะพูด 3 เลือกปักเป้าหมายเท่าที่คิดว่าคนจะทำเป้าให้เราสำเร็จ เช่นโยนดอกกุหลาบ100ดอกอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็กดขึ้นไลฟ์เลยนะคะ พอเข้าไลฟ์มาปุ๊บเราก็บอกว่า สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกับเรา เช่นเจ้าแม่ไอทีนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ 1 แชร์ เพื่อเรียกคนดูให้เรานะ แต่เราไม่ได้ต้องบอกว่าต้องเรียกนะ บอกว่าขอแชร์ 1 แชร์ แล้วกดกลับมาเคาะหัวใจที่หน้าจอให้กับเรานะคะ เสร็จปุ๊บ พอเขาเริ่มทักทายเรา เราต้องอ่านคอมเมนต์ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้ความรู้เนี่ยควรจะต้องอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลย เพราะผู้คนตั้งใจเข้ามาดูเราอยากให้เราเห็นความสำคัญของเขา อันนี้เป็นอันดับแรกที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เขาอยู่กับเราตอนไลฟ์สดได้นานมากขึ้นนะ และเมื่อเขาอยู่แล้วนะคะ เราโยนกล่องโยนเหรียญขึ้นไป 100 เหรียญเลยค่ะ ที่จำนวนคนที่สมมติว่าตอนนี้มีอยู่ 50 โยนให้เกินไว้ เช่นโยน 100 เหรียญที่ 60 คนแบบนี้ค่ะ ที่เหลืออีก 10 ท่านคือบอทจะนำเหรียญเราไป ยิ่งบอทได้เหรียญเยอะ บอทก็จะยิ่งนำคนเข้ามาในไลฟ์สดเราอีก ไม่เชื่อลองโยนกล่องดูนะ แล้วจะมีคนเข้ามาในไลฟ์สดเรา ตลอดเวลา เช่นเราดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาทุกๆ 5 วินาทีเลย ถ้าเราทำปฏิสัมพันธ์ในไลฟ์สดแบบนี้ เช่น คอมเมนต์ด้วย ให้คนแชร์ด้วย ให้คนกดหัวใจด้วย แล้วก็โยนเหรียญเพื่อส่งของขวัญกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะว่า วันนี้เราสามารถไลฟ์สดแล้วปังมีคนดูเยอะๆ โดยเทคนิคนี้เลยค่ะ